มีเรื่องชี้แจงนะนี่เรื่องนี้ผมต้องอ่านเองเลยนะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับผม
ค่ะ
นะ เมื่อวานนี้ที่เราให้ดูคลิปถนนพระราม 2นะครับขาเข้ากรุงเทพนะ มีไอ้แท่งเหล็กเนี่ยแบบนี้
เหล็กร่วงลงมา
ร่วงลงมาจากการทำไอ้ทางยกระดับที่ถนนพระราม 2เนี่ยนะครับเกือบจะหล่นลงไปใส่รถแต่ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับทำให้รถของผู้ใช้ถนนพระราม
อืม
2เนี่ยนะครับเกือบเสียหลักนะฮะล่าสุดมีคำอธิบายมาแล้วนะครับทางท่านอธิบดีกรมทางหลวงนายสราวุธทรงวิไลนะครับก็ได้ชี้แจง นะเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่โครงการก่อสร้างทางยกระดับทางหลวงหมายเลข 35 สายธนบุรีปากท่อหรือว่าถนนพระราม 2 ตอนทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนเอกชัยตอน 2 ที่กิโลเมตร 17+500 ขาเข้ากรุงเทพมหานครนะครับอยู่ในเขตจังหวัดสมุทรสาคร สาเหตุเนี่ยเกิดจากผู้รับจ้างได้เข้าไปเตรียมความพร้อมในการติดตั้งชิ้นส่วนสะพาน ระหว่างการดำเนินงานได้เกิดอุบัติเหตุชิ้นส่วนนั่งร้าน สำหรับขา นั่งร้านเหล็กนะครับ ด้านหน้าเนี่ยร่วงหล่นลงมาบนถนนด้านระหว่างนั้นมีรถกระบะสีดำ นะครับได้วิ่งมาในบริเวณดังกล่าวและไม่สามารถจุดรถได้ทันทำให้รถเหยียบทับชิ้นส่วนนั่งร้านเหล็กและมีรถยนต์นั่งส่วนบุคคล ได้รับความเสียหายจำนวน3คันมีผู้รับบาดเจ็บเล็กน้อย3คนนะครับ ซึ่งทางกรมทางหลวงก็ได้สั่งการให้ผู้รับจ้างเข้าพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุและดำเนินการเคลื่อนย้ายรถคันที่เสียหายออกจากบริเวณที่เกิดเหตุโดยทันทีนะครับ และก็มีการช่วยเหลือผู้ที่รับบาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ เพื่อทำการรักษาและตรวจร่างกายล่าสุดผลการตรวจร่างกายก็พบว่ามีรอยฟกช้ำตามร่างกายเล็กน้อย และให้ผู้รับจ้างดูแลผู้เสียหายและดำเนินการเจรจารับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นณสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครซึ่งผู้รับจ้างยินดีรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดตามที่ผู้เสียหายเรียกร้องและยินดีที่จะให้ผู้บาดเจ็บไปตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยกรมทางหลวงก็ขออภัยในความไม่สะดวกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เน้นย้ำว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็พยายามที่จะ เน้นย้ำเรื่องของมาตรการความปลอดภัยในระหว่างก่อสร้างนะครับแบบขั้นสูงสุดมาโดยตลอดเพื่อไม่ให้ผลกระทบต่อผู้ใช้ทางนะครับก็อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าในกรณีนี้นะครับ
โชคดีมากนะคะที่เหล็กไม่ได้หล่นลงมาทับรถเนี่ยค่ะ
โอ้นี่นะถ้าทับนี่นะ
มันเส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆนะคะถ้าทับรถขึ้นมานี่โอ้โหเศร้าแน่นอนนะคะ
นิดเดียวเองเนี่ยนะฮะ เอาละครับ